โอ้โอ้พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนโอ้โอ้พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูพี่อ้วนพางพเนียดกันนะคะ นี่คือเสร็จยังคะพี่อ้วน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เอาไปกี่ตัวเนี่ย
ก็เอาไปสองตัว
เออ
ก็คือว่า ถ้าพรุ่งนี้ฝนตก
ค่ะ
เราจะไม่เอาสองชานไป
อ๋อค่ะ
ฝนตกเราจะไม่เอาสองชานไปนะครับ ฝนตกเราไม่สองชานไปเพราะว่า ถ้าฝนตก เราจะเล่นพุ่ม
อืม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 
ถ้าฝนไม่ตกเราถึงจะเล่นสายถ้าฝนไม่ตกเราจะเล่นสายไฟก็เอาสองชานไปเล่นสายไฟนะครับ
โอเค
แต่ก็กันไว้ก่อน ก็จะเป็นคู่นี้ครับคู่นี้ออกประจำ เป็นคู่นี้ออกประจำนะครับ คู่นี้ออกประจำ เขาเรียกว่าเถนกวาดลาน
อืม
เถนนะครับอันนี้เถน
พเนียดเถน
ชานเดียว
ทุกคนเขาก็รู้จักกันหมดแล้วมั้ง
บางคนเรียกไม่เหมือนกัน
อ๋อ
บางคนเรียกพับครึ่ง
อ๋อ
แล้วก็สองชาน แล้วก็อันนี้ของ แม่มะลิ
จะเอาไปเหรอพรุ่งเนี้ย
ของแม่มะลินี่คง หยุดยาวครับแม่มะลิ
อ๋อ
หยุดยาวแม่มะลิจะเป็นลูกนี้ครับ
ของเขาเฉพาะตัวเขา
เม็ดเดียว เม็ดเดียวครับ
เคยลงขายนะคะใบนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
ใช่
ของแม่มะลิ
เป็น ไม้สักเม็ดเดียว
อืม
เม็ดเดียวนะครับเขาชวาได้เขาใหญ่ได้ นะครับตอนแรกมันเป็น 2 in 1 แต่ตอนนี้ ใส่สปริงให้แข็งขึ้น นะครับก็นกเขาชวาก็จะเหยียบจะลั่นยากนิดนึง นะครับน้ำหนักจะเยอะ
ค่ะ
นะครับ 2 in 1
โอเค เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาต่อนกกันอีกแล้ว เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะต่อที่ไหนอะไรยังไงเนาะ ถึงไหนแล้วเนี่ยเรา
จะถึงสิงห์บุรีแล้วครับ
เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ
เร็ว มากินอะไรกันยัง มาเร็ว
หมาใครก็ไม่รู้ค่ะทุกคน
มา มาเร็วมาหนูมา หาอะไรกินแล้วมา มาหนุ่มนะ มา มาหนุ่ม มา
น้องไม่ไปหรอก
มาไปเปล่าไปขึ้นรถเลย ขึ้นหลังรถเลยไป ไป ไปนะบ๊ายบาย
รู้จักน้องเหรอ
ไม่รู้จักอะไปก็ไม่รู้
หลังอานด้วยเนาะ
หลังอ่านด้วย
ในการมาต่อนกก็มาเจอคุณลุงนะคะ รถไม่ติดก็เลยลงไปช่วยเขา เป็นอะไรอะคะ
แบตหมด
อ๋อ เราก็เคยแบตหมดอะ <laughs> ช่วยคุณลุงหน่อย เบาค่ะ โอเค เดี๋ยวให้พี่อ้วนทำงานก่อนเนาะ เราไปต่อนกกันต่อนะคะ
จะถ่ายก็นับก่อนสิจ้าที่รัก
หนึ่ง สอง สาม
ไม่ใช่อย่างนั้น
ถ่ายแล้ว พี่อ้วนกำลังเอานกใส่พะเนียดนะคะ
มันไม่ใช่เศร้ามัน
ทำอย่างก็ไม่เคยทำ หนูจะบอกทำไมวะเนี่ย เราทำกันทุกคลิปอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนที่เนี่ยค่ะ
แทงไม่ทะลุทำไงนะ
ก็ค่อยๆแทง เมื่อเช้าต่อตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
โอ้ย
เจอทั้งเหยี่ยว เจอทั้งอินทรีเจอทั้ง นกกระปูดไม่เข้านะคะ ตอนนี้ก็3 โมงจะ4 โมงเย็นแล้ว
อันนี้ไปก็แล้วกัน
เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า
ก็จะแกว่งๆหน่อย
เพราะว่ากว่าเราจะได้ป่าต่อก็
ยิ้มสั่นทำไม
เกือบเที่ยงเมื่อเช้าอ่ะ
ถ่ายเสียงนกป่ากัน
เพื่อนๆฟังเสียงนกป่า เสียงใหญ่อยู่นะคะ เสียงใหญ่อยู่นะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็4 โมงเย็นละ รอดูนะจ๊ะ พี่ออนเอาไปขึ้นตรงนู้นเนาะ เอาขึ้นเสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่รู้เอาตัวไหนขึ้น ร้องแล้วด้วย พี่อ้วนเอาตัวไหนขึ้นคะ
องค์บะ
โหดีมากเลยอะ
ขึ้นมาตอนแรกพเนียดลั่น
เอาเหรอ
เกาะหนาม
นี่เรียกดีมากเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว เหยียบเลย เสียงเดียวนกป่าเลย เฮ้ยนกป่าเสียงเดียวนกต่อเลย ตายวะ เดินคูครับ น้องป่าเดินคูเอาเลยอะ ขึ้นหนึ่งตัวนะ
อืม
ไม่ได้แล้ว ป่าอยู่ข้างบนเห็นปะ นะ
ไม่เห็นนะคะ
กระโดดอยู่ตุ้มบนนะ ทิ้งตัวลงมาก็เรียบร้อยนะ เดินอยู่นะ มันจะทิ้งดิ่งลงมาแล้ว เนี่ยอยู่บนยอด บนพะเนียดอีกชั้นหนึ่งนะ
อืม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว กูเก่งซะด้วย
พี่อ้วนจะไปขยับนะคะ ขยับขึ้นกิ่งข้างบนเพราะมันเย็นแล้ว เดี๋ยวนกเข้านอน บินออกละตีสไลด์ออกละ ไม่ได้แล้วล่ะ ดุจัด โอเคเราดูกันต่อนะจ๊ะว่ามันจะมาหรือเปล่า ขยับขึ้นข้างบนแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนกิ่งแล้วนะ พอเราขยับขึ้นข้างบนมันลงข้างล่าง
เข้าใต้พะเนียดอีก
เออ
รู้จริงๆว่านกเลย เดี๋ยววนกลับ
ฮะ
คูอ่างเข้า
เข้าใคร
เข้าเลยไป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 เลย
เข้าใส่ใคร
เออคูอ่างเข้าเลยใคร เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะ นกเข้าใส่ไข่ด้วยนะคะ
คูอ่าง6-7 คำอ่ะ
เนี่ย แล้วหนูจะถ่ายตัวไหนดี
ไม่ต้องเอาตัวนี้กัน โดด อีกทิ้งอีกทิ้ง ถึงแล้ว
สุดแล้วนะทุกคนซูมได้แค่นี้
ตายแล้วเข้าจอมว่ะ ขึ้นยอดอีกอะ
จริงดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกระโดด ที่เดียวเองอะ
อยู่บนหัวพะเนียด เร็ว
ตะวันก็จะตกดิน
ขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน ตะวันจะตกดินแล้ว 5 โมงกว่าแล้ว ตะวันอยู่นู่น
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วคูอ่างเลย
อีตัวที่เราไม่ได้ถ่ายอ่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นหรือเปล่า เดี๋ยวรอพี่อ้วนขึ้นมานะคะ ตอนเขาคูแข่งกันนะน่าจะได้ยิน เพราะว่าคูแข่งพร้อมจะองค์บาก อ๋ออยู่นี่นี่เอง เย็นมากแล้วนะคะทุกคน พับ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 เลยตี โอ้โหตายตายตาย
จ้าพี่จ้า
ตัวเองเรียกด้วย เอาอ่างกลับบ้านด้วย
เอาอ่างกลับบ้านนะลูกเดี๋ยวลืมอ่างทิ้งไว้อีก
เดี๋ยวลืมอ่างทิ้งไว้คราวที่แล้วต่อคูอ่างทุกคำก็ลืมอ่างทิ้งไว้
คูอ่างประมาณ ไม่ต่ำ
โอ้พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
กว่า5 คำ
คูอ่างไม่ต่ำกว่า5 คำนะคะทุกคน อย่าลืมเอาอ่างกลับบ้านนะคะลูก
โอ้โห และไอ้ตัวนั้น นอนคุยกันตั้ง ใส่ไข่จะให้นะครับ
ใส่ไข่จัดให้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เย็นแล้ว ต่อแถวบ้านค่ะ คือนกเข้าอะพร้อมกันทุกคน
เดี๋ยวทำไมออกจะได้เอาใส่ไข่ไปใส่
ได้ทั้งนั้นแหละ
หรือมันจะมืดก่อน
ไม่นะ
น่าจะมืดก่อน
ตอนนี้เพิ่ง5 โมงกว่าเองนะ คือนกเข้าเมื่อกี้พร้อมกันนะคะทุกคนสองคู่เข้าพร้อมกันแล้วพอดีว่าเราเลือกถ่ายเจ้าองค์บากแต่นกที่เข้าเจ้าองค์บากเหนียว นกที่เข้าใส่ไข่อะก็ไม่เท่าไหร่ไม่เหนียวเท่าไหร่แต่คูอ่างประมาณ5 หรือ 6 คำใช่ไหมพี่อ้วน <laughs> นั่งแกะนกไปดูพี่อ้วนแกะนกกัน โอ้ขนหลุด
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะคะ
บัวแต้มครับ
ไหน บัวแต้มจริงๆด้วย
บัวแต้มนะครับ
ไปอยู่ด้วยกันนะคะลูก
น่าจะเป็นสองกุกคูอ่างนะฮะ เสียงใหญ่
เดี๋ยวต้องไปฟังเสียงในคลิปอีกทีนึงเดี๋ยวน้องจะกอฟังดูว่าตอนมันลั่นได้ยินหรือเปล่า โอเคค่ะ ดูท่าคนไปเอานก คือตอนนี้มันเย็นมากแล้วค่ะทุกคน
เหมือนนกป่าอยู่ปลายคอนนะ
ฮะ
ใช่
อยู่ปลายคอน นอนคุยกันว่างั้น
ปล่อยมันก่อน
บะ
ใช่ป่ะเขาว่าใช่ป่ะ
แต่มันเย็นมากอะเด้อ พี่อ้วนเป่าเก่งจัง
เป่าเสียงเล็กลงมาหน่อย
เก่งจัง
ใช่ป่ะ
รอดูนะคะ แต่ยังไงวันนี้เราก็ได้แต้มแล้ว
ได้คูอ่างประมาณ 5-6 คำ
ต้องไปเปิดตอนที่ เจ้าองค์บาก มันพอดีอะเนาะเขาลบกันพอดี
ไม่โดดสักทีวะ มืดแต่ละ
มืดแล้วไปเก็บเพอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซ้ำ
ถ่ายเขาอย่าถ่ายเราถ่ายเขาถ่ายเขาเห็นไหมเขา
ค่ะยังไงวันนี้ก็ได้เฉลยนะคะ1ตัวแต่วันนี้เจอนกเหนียวด้วยแล้วเราก็ออกสายแล้วนะคะ
ใช่
ได้ป่าที่2ป่าแรกไม่ได้นะคะแต่เราจะลงเฉพาะป่านี้เนาะ
ป่าแรก ใช่ป่าแรกมันโอ้โหหลายอย่างครับทั้งคนฉีดยาทั้งพญาเหยี่ยวเยอะมาก นะครับ
มันจะไร้สาระเกินไปอ่ะเราลงป่านี้ป่าเดียวแล้วกัน
ใช่ แล้วก็มากลับมาป่านี้ครับตีนเขา
คือเลยบ้านเรานิดเดียวเองอะทุกคน กลับได้อะ เออ แล้วเมื่อเช้าไปไกลๆทำไมวะ
ไม่จะไปเก็บไอตัวที่ฝนตกวันนั้นไง
อืม
เราเจอนก เสียงใหญ่ไว้ จะไปเก็บ ตอนนี้มันไปแล้วตอนนี้เขาดูดน้ำเข้านาเอ้ยดูดน้ำออกจากนา
เออ
แล้วก็ฉีดยาข้าวแล้วก็พญาเหยี่ยวอ่ะ
อืม ใช่
ไม่รู้ว่านกอินทรีหรืออะไรตัวใหญ่อ่ะ
ใช่
เต็มเลย4-5 ตัวตอนนี้ก็ตัดสินใจกลับ
กลับมาแล้วก็ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวลงป่านี้ป่าเดียวแหละทุกคน
ใช่กลับมาก็พอดี
ถ้าลงตั้งแต่เช้าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะไร้สาระมากเกินไป
เห็นเขาเกี่ยวข้าวโพดแล้ว ก็เลยเอานกไปตั้งดู
อ่ะซะหน่อย ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าไอตัวจบปริญญาตัวที่ถ่ายคลิปก็คือไอตัวจบปริญญา
<laughs>
เข้าแต่ไม่ถึงชานเข้ามาหน้าชานแต่ไม่โดด
อืม
ส่วน
เจ้าใส่ไข่
เจ้าใส่ไข่นะครับเอาขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นเฉยๆค่าเวลา
เอาขึ้นเฉยๆเออค่าเวลา
นะครับ
ได้เฉย
คูอ่างเข้าครับคูอ่างประมาณ 5-6 คำเนี่ยไม่ได้นับครับก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะติดเพราะว่าโอ้โหมันเข้ามา ลบกันจนมืดอ่ะ
อืม
พอกำลังจะเดินไปเก็บพะเนียดมันโดดตุ๊บ
หนูยังถ่ายไม่ทันจะอะไรเลยทุกคน
ไม่มีคลิปของ
ไม่มีคลิปเสียงพะเนียดลั่นให้ฟังเลย
เจ้าใส่ไข่เลย
มีคลิปเสียงตอนเขาลบกันนะทุกคน แต่มันลบพร้อมจับกับเจ้า องค์บาก เสียงมันจะซ้อนๆกันอยู่อะค่ะ
เดี๋ยวไวๆนี้เดี๋ยวต้องเอาแม่มะลิมาเก็บตัวจบปริญญาแม่มะลิตอนนี้ก็ถ่ายขนยังไม่เสร็จเลย
มาได้เหรอ
น่าจะได้แค่นี้เอง เอา
โอเค
มาจับโดยเฉพาะ
ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะคะทุกคน
จะมืดแล้วครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม
แพนกล้องไปทางหน้านี่จะมืดแล้ว
ช่องเรานะคะ จะมืดแล้วเนาะ
ตอนนี้ดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 6:02 ครับ
ขอบคุณทุกคนมากมากๆนะคะ
ครับ
พี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย